สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทาง YouTube ครับ ตอนนี้ก็รอให้ งัวมาพร้อมกันครับ ได้จะ เก็บใส่คอกแล้วครับ ยังเหลือ วันดีครับแม่นายครับ ควายก็ยังอยู่ปุ่นอยู่นะ สันตรงครับ วันนี้บ่ได้ปลาไปเลี้ยงครับ วันนี้ ระบายน้ำออก จากบ่อปลาครับ สูบน้ำออก ต่อมันน้อยครับ เครื่องสูบน้ำก็น้อยเกิน บ่ใครคุ้มการน้ำมัน แต่น้ำมันก็ลดลงอยู่ครับลดลงเร็วอยู่ คงต้องใจเวลาสัก 4-5 วันแล้วครับถ้าฝนมาตกนะ ถ้าฝนตกมาเนี่ยเรียบร้อยเลย ใจใครได้ต่อพญานาคครับ ของใหม่ก็แป้งเกินครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใจตลอด น้ำยัง อยู่ระดับอกครับ ประมาณ เมตร 30 เมตร 40เนี่ยครับราวๆเนี่ยครับแต่น้ำมันขุ่นเกิน ขุ่นเต็มบ่อแล้วควายก็ลงมาได้ น้ำลึกเกิน เมื่อวานงัวน้อยกระโดดลง ดีมันจมน้ำ หมูมันกำไปมันไปตัวเดียวครับไอ้มุกนี่ โดดลงจุ๋ม ดีมันกระเสือกกระสนขึ้นมาได้ ก็วันนี้ก็อยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับวันนี้เป็น วันที่ ขึงลวดเดินไฟวันแรกครับ หูกำนะวันนี้ <laughs> ตั้งแต่โดนลวด โดนไฟช็อตไป กลายเป็นควายหูกำเลยก็กลุ่มกันดีครับ ไม่ค่อยแตกกันละ ก็จะมีไอ้กั้มคอยเชื่อมครับ เชื่อมระหว่าง แม่มองกับ กลุ่มมัน มาละหัวมาใกล้จะหมดแล้วครับเหลือวันดีหนึ่งตัวมาเถอะ กินใบกล้วยอยู่ มาเร็ว มา ใกล้จะได้เวลาเข้าคอกแล้วครับ ควายวันนี้ก็อยู่ปุ้นนะ อยู่เมินครับวันนี้ มันจะไม่ได้เก็บเข้าคอกแล้ว ปล่อยมันเล็มไปครับ มันนี่มันได้อยู่เลี้ยง ก็ ล้อมไฟเสร็จก็ปล่อยมันเจาะกินคนเดียวเลย มีขึ้นดอยพ่องครับ วันนี้บรรยากาศก็สดใสขึ้นมาหน่อยครับ มีแต่เศษขยะครับ พอไปทางใดนี่ มีแต่ต้นกล้วยเศษไม้ เหนื่อยใจ คงต้องรอให้มัน ย่อยสลายไปคนเดียวครับ บ้านก็รอให้มันแล้งก่อนแล้วก็เผาครับ ถึงจะกำจัดหมด มันหนักเกินครับ ไป กินน้ำกันแล้วกัน ไปกินน้ำไหม มันหันไอ้อิมมันกลมกลมแต่กลมเล่นมาผม ฉีดยาถ่ายพยาธิกันหมดแล้วครับ งัว 5 ตัว 6 ตัวนี่ กินหญ้าล้ำขึ้นมาเลย เดี๋ยว น่าจะมีเมือกออกตลอดนะช่วงนี้ จิมเริ่มเป็นสีชมพูแล้วครับ ช่วงก่อนนี่จิมจะซีดๆหน่อย มันร่างกายจะไม่ค่อยสมบูรณ์ เหมือนจะเป็นพยาธิอย่างประมาณนี้ครับ แม่นายก็จะได้เกิดแล้ว เต้านมก็ยัง เต้านมเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเป็นเต้าแล้วครับ แป้งนม อาจจะต้องรอใกล้ๆสิ้นปีครับ เพราะมันตัวใหญ่นะ มันลูกจะใหญ่แล้วแม่มันละ ไม่หญ้าอย่างน่าจะตั้งตา น้ำตาไหล งัวนี่มันไปเร็วครับ จะลกจะลกจะลก ไม่บดีตัวบตันครับ คนเลี้ยงงัวนี่ต้อง <laughs> แข็งแรงขนาดครับ แม่มั่งก็จิ้มหดรัดตั๋วดีครับ ต๋ามสภาพครับ งัวมัน นี่เริ่มอ้วนขึ้นมาละ ช่วงนี้ได้กิ๋นหญ้าดีอยู่ งัวมันมีน้อยครับ มีแค่ห้าหกตั๋ว กิ๋นหญ้าเกี่ยว คนเฒ่าเกี่ยวหื้อ หื้อลูกงามครับแม่มั่ง เดี๋ยวผ่อลูกบีบ CY009 ผ่อก๋านจ่ายลูกของแม่มั่งครับ ก๋ำหนดคลอดก็อยู่ประมาณปี๋หน้าครับ แล้วก็จะมีแม่นายครับ จะเกิดก่อนประมาณครับ เฮ้ย ประมาณมกรา มาดูครับ แม่นายก็น่าจะจ่ายลูกหื้องามเหมือนกั๋น หุ่นฮ่างหน้าต๋าก็พอใช้ได้ครับ หน้าเริ่มดำละ ปิกเมนต์ออก มันเหลืองัวน้อยมันก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับ จะง่ายอยู่ ถ้ามีงัวนักกว่าควายนี่มันจะเหนื่อยครับ ต่อหื้อคนเฒ่าก็เลี้ยงบ่ไหวครับ ตวยบ่ตัน คนหนุ่มก็เหมือนกั๋น บางทีเกี่ยวหญ้าหื้อมันมีกั๋นหลายตั๋ว มันลู่กั๋น มันย่ำหญ้าหื้อมันก็บ่กิ๋นนะครับ งัว หยุด เฮ้ย เฮ้ย มันจะต้องเบรกมันไว้ มันวนไปกิ๋นตี้เก่าครับ แต่มันก็ปิ๊กมาใหม่ ไป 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 หน้าเริ่มดำกั๋นละสองตั๋วนี่ พอมีลูกนี่หน้าดำคร่ำเครียดละ กึ๊ดหนัก หน้าดำตึงกู้ครับ ขอบต๋าเริ่มดำละ <laughs> มันก็จะบ่อ้วนบ่ล่ำแบบงัวตี้เปิ้นกิ๋นอาหารครับ มันเป๋นงัวกิ๋นหญ้า แต่มันก็จะได้เรื่องสุขภาพครับ แข็งแรง งัวแม่พันธุ์หมู่นี้ก็บ่ได้เสริมอาหารครับ จะเสริมก็ช่วงแค่นมลูกประมาณนั้นนะครับ เป็นบางตั๋วครับ บางตั๋วก็บ่ได้เสริม ปล่อยมันเลี้ยงลูกไป อย่างแม่ฝ้ายนี่บ่ได้เสริมเลย ปล่อยมันเลี้ยงลูกไปครับ เพราะว่าลูกตั๋วก่อนนี่เป็นงัวในคอกทับ ก็เลยปล่อยมันเลี้ยงลูกไปก่อน ลูกมันตั๋วน้อยครับ แต่ตอนนี้ตั๋วเกือบจะเต้าแม่มันละ เป็นงัวปู้ลูกผสมครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน ป้อมันเป็นเลือดร้อยกลม ตอนนี้ความสูงมันเต้าๆ กับแม่มั่งนะครับ แม่มั่งนี่อยู่ประมาณ 133 34 ประมาณเนี้ย 34 35 ประมาณนี้ครับ อันนี้เกือบจะเต้าละ ปีหน้าน่าจะขึ้นได้สบายครับ สำหรับไอ้นี่ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นครับ เริ่มขึ้น เริ่มฝึกขึ้น ยังบ่มีความเชี่ยวชาญ แต่เดี๋ยวช่วงหลังนี่ก็จะยืดออกครับ ตอนนี้มันยังใหญ่บ่ตึก แต่แค่ 2 ปี๋อยู่ครับ ความสูงมันมาเร็ว แต่ว่าลำตั๋วนี่ยังบ่ยาว แต่สีสันก็น่าจะถอดกว่านี้แหม น่าจะแดงได้กว่านี้ครับ ช่วงที่มันแก่ขึ้น กิ๋นหญ้าดีครับ แต่ว่าหญ้าบ่มีหื้อกิ๋นละ <laughs> น้ำท่วมหมดแล้วครับ งัวก่ำลังกิ๋นหญ้าดี ตัดหญ้าหื้อกิ๋นครับ ดีตี้ว่าตัดตัน ตัดไปสองบิ้งครับ ตัดได้สองบิ้ง สามบิ้งตึงแปงนาดอนครับ หมู่นั้นน้ำท่วมหมด งัวจะกิ๋นดีนะ ช่วงตี้ผมตัด แต่ควายนี่ติดแอ่วไปหน่อยครับ แต่ถ้าหื้อในคอกนี่ก็กิ๋นหมดเหมือนกั๋น ฟังกำมันนี่มันตึงบ่ยั้ง กิ๋นอย่างเดียว ก็เลยต้องเบรกหื้อมันพักเข้าเอื้องครับ เกี่ยวเอื้องของ วันหน้าถ้ายั้งเยียะนาแต๊ๆ นี่ก็จะปล่อยเลย ปล่อยก๋างต้งเลย แล้วก็จะคุมพวกแมลงดูดเลือดทั้งหลาย ก็คือฉีดยาใส่ตั๋วงัว ตั๋วควายไว้ หื้อมันมาเกาะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลอยู่ มันก็ลดปริมาณเหลือกลงไปนักครับ ช่วงหน้าแล้งตี้ผ่านมานี่ ฆ่าได้นัก แต่ต๋อนนี้ปัญหาก็คือยุงครับ ยุงนักเกิน มันอยู่ในป่าครับ อย่างต๋อนนี้ถ้างัวเข้าไปเนี่ย อื้อหือ แตกออกมานี่ เหลือเผิ้งเหลือต่อกั๋น มันอยู่ติดป่าล้ำ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปางัวไปเข้าคอกแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาของมันละ พักครับ มาปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ